คหบดีเมืองอุดรธานีมอบนมผงให้สถานสงเคราะห์เด็กหญิงอุดรธานีต่อเนื่องเป็นปีที่ หก เพื่อช่วยเหลือเด็กทารกที่ถูกทอดทิ้ง ที่สำนักงานใหญ่บริษัทน้ำตาลทรายขาวเริ่มอุดมจำกัดคุณปรีชาและคุณสันราชัยรัตน์ประธานกรรมการบริษัทโรงงานน้ำตาลทรายขาวเริ่มอุดมมอบหมายให้คุณพัตเตชินีนามโคตรเลขานุการส่วนตัวเป็นตัวแทนมอบนมผงสำหรับทารกแรกเกิดแก่สถานสงเคราะห์เด็กหญิงอุดรธานีโดยมีนางประภัยคามวุฒิผู้ปกครองสถานสงเคราะห์เด็กหญิงอุดรธานีหรือที่เรียกว่าบ้านอุดรธานีนางสาวอนินทิตารุจิปภาพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอุดรธานีนำเด็กๆและคณะร่วมพิธี ซึ่งโครงการนี้เกิดขึ้นจากคุณปรีชาชัยรัตน์ได้เห็นข่าวเด็กทารกถูกทอดทิ้งตามสื่อต่างๆจึงมีความคิดอยากจะช่วยเหลือสังคมจึงขอคำปรึกษาจากพมจ.อุดรธานีและเริ่มให้การสนับสนุนสถานสงเคราะห์เด็กหญิงด้วยการบริจาคนมผงสำหรับทารกแรกเกิดครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนมาปีนี้ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดำเนินโครงการต่อเนื่องมาจนเข้าสู่ปีที่ หก แล้วรวมเป็นเงินทั้งสิ้น สามล้านหกแสนเก้าหมื่นสามพันหกร้อยห้าสิบสาม บาท และในวันนี้ทำการบริจาคนมผงในไตรมาสที่ หนึ่ง เดือนมกราคมถึงมีนาคมเป็นเงิน หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพันแปดร้อยสิบ บาท ซึ่งนมผงส่วนนี้จะถูกนำไปเลี้ยงทารกแรกเกิดในสถานสงเคราะห์เด็กหญิงอุดรที่มีอายุแรกเกิดไปจนถึง หก ขวบปัจจุบันมี เจ็ดสิบเอ็ด คนซึ่งเด็กๆเหล่านี้มาจาก ยี่สิบ จังหวัดภาคอีสานที่มีปัญหาทางครอบครัวไม่สามารถดูแลได้โอกาสนี้เด็กๆได้ทำการ์ดอวยพรปีใหม่เพื่อมอบให้กับคุณปรีชาเพื่อตอบแทนในครั้งนี้ด้วย
ว่าวันนั้น ก็ขออวยพรให้ทางบ้านเด็กคุณประภัยและเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะคะ ที่ พบปะกันทุกปีจากปี หกสาม จนถึงปี หกแปด เข้าสู่ปีที่ หก ปีนี้นะคะ ก็ขออวยพรให้ทางคณะให้คุณประภัยแล้วก็ท่านพบจด้วยนะคะ ให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน เจริญในหน้าที่การงาน มีสุขภาพทั้งครอบครัว แล้วก็ขอให้ทุกท่านนะคะ